สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูน แล้วในเราก็มาต่อกันนะครับกับมังงะเรื่องกางเขนสีชาดเล่มที่ 11 เล่มนี้จะเป็นยังไงบ้างไปรับชมกันได้เลยตอนที่ 116 หลังจากยืนจ้องหน้ากันสักพักอันโดก็พูดขึ้นมาว่าฉันรู้นะว่าแกน่ะคืออุรุมะชุนจบคำชาย3คนก็เข้ามาจับตัวอุรุมะไว้แล้วก็บังคับให้เขาน่ะเดินออกไปจากห้องแต่ว่าเขานั้นก็ขัดขืนโดยจับเข้าที่คอของชายคนหนึ่งก่อนจะออกแรงกระชากจนลูกกระเดือกของหมอนั่นน่ะติดมือออกมาจากนั้นก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งหักคอชายคนหนึ่งที่จับเขาไว้ถึงจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเขาน่ะตัวคนเดียวสุดท้ายก็ถูกจับไว้เหมือนเดิมเมื่อคุมสถานการณ์ได้อันโดนก็ฉีดสารบางอย่างให้กับเขาโดยบอกว่ามันจะทำให้เขาน่ะหลับไปขณะที่สติกำลังจะหลุดไปเขาน่ะก็เจ็บใจที่ไม่สามารถทำอะไรได้ทั้งที่มาถึงตรงนี้แล้วอันโดก็พาร่างที่ไร้สติของอุรุมะออกจากห้องไปซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่คุรุสุนั้นเดินมาพอดีเขาเนี่ยก็เลยบอกไปว่านี่เป็นข่าวดีคุรุสุเนี่ยได้ฟังอย่างนั้นก็บอกไปว่าตอนแรกฉันคิดว่ามันจะเป็นข่าวอะไรด้วยซ้ำนะแต่ไม่นึกว่านายจะรู้จักกับหมอนี่ด้วยพอจบคำอันโดนก็หัวเราะออกมาพร้อมกับบอกว่าฉันน่ะฆ่าปู่และก็น้องชายของมันนะสิและตอนนี้ฉันกำลังจะฆ่ามันอีกคนหนึ่งด้วยแต่ว่าขั้นตอนแรกที่ฉันต้องทำก็คือการให้หมอนี่เนี่ยมันเจ็บปวดจากความทุกข์ทรมานแสนสาหัสก่อนนะอีกด้านหนึ่งผู้เข้าร่วมกองปฏิวัติกำลังทำงานเหมือนเดิมระหว่างนั้นคาวานะกำลังคุยกับฮานาโอกะว่าทำไมอุรุมะถึงไม่อยู่ที่นี่เพียงไม่นานคำถามของเธอก็ได้รับคำตอบเมื่อมีพนักงานคนหนึ่งน่ะเดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าตอนนี้อุรุมะในชื่อของโยชิดะน่ะถูกจับตัวไปแล้วเพราะพยายามจะหนีซึ่งถือเป็นรายที่3และก็คาดว่าจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆดังนั้นทางกองปฏิวัติก็เลยจะตัดสินใจเชือดไก่ให้ลิงดูโดยจะทำการประหารโยชิดะในอีก3วันหลังจากนี้หลังจากได้ฟังอย่างนั้นทุกคนต่างก็อยู่ในอาการตกใจแต่ว่าทามิยะกลับยิ้มออกมาด้วยความพอใจส่วนคาวาน่าเนี่ยก็ได้บอกตัวเองว่าจะต้องช่วยอุรุมะออกมาให้ได้แต่ก็ติดปัญหาตรงที่เธอมีตัวคนเดียวในตอนนั้นฮานาโอกะก็พูดขึ้นมาว่าจะช่วยอุรุมะด้วยเช่นกันเพราะว่าเธอเคยถูกเขาช่วยไว้ครั้งหนึ่งเมื่อเป็นอย่างนั้นทั้งสองคนก็ตกลงจะร่วมมือกันทางฝั่งของอุรุมะก็ถูกจับตรึงในห้องขังที่มีแต่เสียงโห่ร้องจากความทุกข์ทรมานตอนที่ 117 อุรุมะถูกอันโดนทุบตีจนเลือดอาบไปทั้งตัวเมื่อพอใจแล้วมันก็บอกว่าจะเปลี่ยนวิธีการทรมานแกสักหน่อยนะเดี๋ยวฉันจะให้แกมีชีวิตอยู่อีก3วันเพื่อจะรอการประหารระหว่างที่อันโดเนี่ยกำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่อุรุมะเนี่ยก็มองเขาด้วยความเครียดแค้นทั้งก็ยังเจ็บใจที่ไม่สามารถทำอะไรหมอนั่นได้ทั้งที่อยู่ต่อหน้าแล้วอันโดที่เตรียมของเสร็จก็หันกลับมาเจอสายตาของอุรุมะเลยทำให้มันน่ะหัวเราะออกมาก่อนจะบอกว่าสายตาของแกตอนนี้น่ะเหมือนจะฆ่าคนได้เลยนะแต่พอถึงอย่างนั้นกลับขยับแขนขยับขาไม่ได้และนั่นก็ทำให้ฉันรู้สึกดีมากเลยอะว่าแล้วก็เดินไปหาเขาพร้อมกับกรรไกรในมือและก็พูดจาเสียดแทงอุรุมะไปเรื่อยๆโดยที่มันน่ะได้บอกว่า น้องชายของแกนี่ถูกทรมานจนน้ำหนักลดลงไปถึง25 กิโลในเวลาไม่นาน และฉันเองก็อยากจะให้แกได้รับความรู้สึกนั้นด้วยนะฉันก็เลยจะตัดชิ้นเนื้อไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ2 กิโลกรัม เมื่อพูดจบเนี่ยก็เริ่มตัดเนื้อบริเวณซี่โครงซ้ายของเขา แล้วก็นำไปชั่งน้ำหนัก ระหว่างนั้นเลือดของเขาก็ไหลมาเรื่อยๆจนแทบจะสลบ ไม่นานเขาก็รู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่ปักเข้าที่แขน พอหันไปดูเนี่ยก็เจอแขนพร้อมกับสายน้ำเกลือ แล้วก็มีเสียงอันโดนดังขึ้นมาว่า ฉันจะไม่ให้แกตายง่ายๆหรอก เพราะยังเหลือน้ำหนักอีกตั้ง 1.7 กิโลกรัมแน่ตอนที่ 118 ผู้เข้าร่วมกองปฏิวัติถูกเรียกตัวมายังโรงอาหาร ทั้งที่ไม่ใช่เวลา นั่นก็ทำให้คาวานะรู้สึกเสียเวลามาก เพราะเธอต้องการจะช่วยอุรุมะให้เร็วที่สุด แต่เพราะว่าถูกจับตามองอยู่ก็เลยทำอะไรไม่ได้มาก สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับและที่เรียกมาในวันนี้ก็เพราะว่าต้องการจะมอบเค้กให้เป็นของรางวัล จากนั้นทุกคนเนี่ยก็ลงมือกินเค้กอย่างอร่อย แต่ว่าคาวานะกับฮานาโอกะกลับไม่แตะเลยสักนิดเดียว เพราะพวกเธอเนี่ยเป็นห่วงอุรุมะจนกินไม่ลง ในตอนนั้นทามิยะก็คว้าเค้กของพวกเธอไป ทั้งก็ยังบอกว่าเค้กเป็นแค่รางวัลเรียกน้ำย่อย แต่เมนูหลักของรางวัลนี้ก็คือ การได้เห็นโยชิดะเนี่ยถูกประหาร ท่าทางของเขาก็ทำให้พวกเธอน่ะแปลกใจ จังหวะนั้นก็มีเสียงโวยวายดังขึ้นมาจากด้านหลัง เมื่อหันไปดูเนี่ยก็พบว่าคนที่กำลังกินเค้กเข้าไปเนี่ยกำลังทำร้ายคนอื่นอยู่คาวานะเห็นอย่างนั้นก็เลยมั่นใจว่าในเค้กต้องมีอะไรบางอย่างใส่ไว้อย่างแน่นอน ระหว่างที่กำลังสังเกตรอบตัวอยู่ฮานาโอกะก็ถูกทามิยะกระชากเสื้อจนขาด คาวานะเนี่ยก็เลยเข้าไปช่วยเอาไว้ ก่อนจะคว้าแขนของฮานาโอกะแล้วก็วิ่งออกไป โดยที่มีคนที่ยังไม่ได้กินเค้กเนี่ยตามมาด้วย ระหว่างทางก็ปรึกษากันว่าจะใช้จังหวะนี้ไปตามหารุมะนาคามูระนั้นเลยตะโกน และก็สั่งให้คนที่กินเค้กน่ะจับกุมคนที่หนีไป โดยที่บอกเหตุผลว่าใครที่เป็นคนจับได้แล้วก็จะได้เข้าใกล้การปฏิวัติตัวเองมากขึ้น พอจบคำสั่งทุกกลุ่มนั้นก็วิ่งตามทันที คนที่วิ่งตามพวกเธอเนี่ยก็เริ่มถูกจับไปทีละคน พวกเธอเนี่ยเห็นว่าไม่ปลอดภัย ก็เลยตัดสินใจจะเปลี่ยนเส้นทาง ด้วยความที่พวกเธอนั้นรีบ ก็ทำให้ไม่สังเกตเห็นหลุมที่อยู่ตรงหน้าทำให้พวกเธอนั้นตกลงไป และก็ซ่อนตัวอยู่ที่นั่น หลังกลุ่มคนนั้นวิ่งผ่านไป ก็มีเสียงของทามิยะดังขึ้นมาว่าจะจับพวกเธอให้ได้ และก็จะมีเซ็กจนกว่าจะตายไปข้างหนึ่งตอนที่ 119 ทามิยะนั้นก็ยังคงวนเวียนอยู่ที่จุดที่คาวานะและก็นาวากาซ่อนตัวอยู่ ท่านก็ยังพูดออกมาว่าฉันได้กลิ่นนะว่าพวกเธอน่ะอยู่ใกล้ๆ เมื่อเป็นอย่างนั้นฮานาโอกะก็ตัดสินใจจะออกไปจากที่ซ่อน และก็โผล่ไปทางด้านหลังของทามิยะก่อนจะเรียกชื่อเขา ทามิยะนั้นก็หันมาตามเสียงพร้อมกับยิ้ม และก็ถามเธอว่าทำไมถึงไม่ซ่อนตัวล่ะ เธอเนี่ยก็เลยบอกว่าเธอเพิ่งสังเกตว่าบนเกาะแห่งนี้เขานั้นเป็นผู้ชายที่เยี่ยมที่สุด พอได้ฟังอย่างนั้นทามิยะเนี่ยก็เข้าไปหาเธอพร้อมกับรอยยิ้ม ก่อนที่เขาจะถามเธอว่าคาวานะเนี่ยอยู่ที่ไหนเหรอ เธอเนี่ยก็เลยพูดขึ้นมาว่าอยู่ข้างหลังแกไงล่ะ พอจบคำคาวานะก็ใช้ไม้ฟาดที่คอเขาจนสลบ จากนั้นพวกเธอเนี่ยก็วิ่งออกไป ระหว่างทางเนี่ยก็ปรึกษากันว่าจะหนีไปในที่ที่พวกมันหาไม่เจอ แต่ว่าก็ไปได้ไม่ไกลนาคามูระเนี่ยก็โผล่มาขวางทาง โดยใช้ร่างของคนที่จับได้เนี่ยโจมตีพวกเธอ แต่ว่าสุดท้ายพวกเธอเนี่ยก็สามารถรอดมาได้ และก็วิ่งเข้าไปสู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นที่ที่นาคามูระเนี่ยเข้ามาไม่ได้ หลังจากเข้าไปที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่พวกเธอเห็นก็คือสวนของพืชชนิดหนึ่ง โดยในนั้นก็มีแต่กล้องวงจรปิดและก็กาดพร้อมกับอาวุธน่าทำให้พวกเธอรู้ทันทีว่าพืชที่อยู่ในที่แห่งนี้ก็คือฝิ่น และพวกมันก็ยังเป็นหนึ่งในส่วนผสมที่ใส่ไปในเค้กด้วย ระหว่างซ่อนตัวอยู่เสียงประกาศก็ดังขึ้น โดยบอกว่ามีผู้หลบหนีเข้าไปในที่ศักดิ์สิทธิ์และก็อนุญาตให้กำจัดได้ ตอนที่ 120 คาวานะและก็ฮานาโอกะยังคงซ่อนตัวอยู่ที่เดิมในตอนที่กาเนี่ยกำลังตามหาตัวพวกเธอไม่นานนักคุรุสึก็เข้ามาดูสถานการณ์เมื่อได้รับรายงานเรื่องที่เกิดขึ้นก็สั่งให้ตามหาและก็ลงมือฆ่าทันทีการก็ถามต่อว่าจะต้องรายงานให้อันโดน่ะรู้ไหมแต่ว่าเขาก็ปฏิเสธโดยบอกว่าอันโดน่ะกำลังสนุกกับหมอนั่นอยู่ในห้องแห่งความเจ็บปวดทางทิศตะวันออกอยู่นะและเมื่อพวกเธอได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็ปรึกษากันว่าจะไปที่นั่นเพื่อช่วยเขาแต่ว่าทันทีที่ขยับตัวเสียงของใบไม้ที่พื้นก็ทำให้พวกกาดมาหาพวกเธอเจอและเมื่อสถานการณ์เริ่มเปลี่ยนพวกเธอก็เลยวิ่งฝ่าดงกระสุนไป คาวานะเนี่ยก็เลยรีบกลับไปดูทำให้ทั้งคู่เนี่ยตกอยู่ท่ามกลางวงล้อมของกาดพวกมันเนี่ยก็เลยคิดจะขืนใจพวกเธอในตอนแรกแต่ว่าหนึ่งในนั้นก็ห้ามไว้โดยอ้างว่านี่คือคำสั่งของคุรุสึเมื่อเป็นอย่างนั้นพวกมันเนี่ยก็ต้องตัดใจและก็เล็งปืนมาใส่พวกเธอทันทีในขณะที่พวกเธอเนี่ยกำลังหลับตาแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยต้องตายเสียงปืนเนี่ยก็ดังขึ้นมาแต่พอลืมตาขึ้นมากลับเห็นกาดพวกนั้นน่ะนอนจมกองเลือดอยู่และนั่นก็สร้างความสงสัยกับพวกเธออยู่ไม่น้อยแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ตามหาคำตอบและก็ออกจากที่แห่งนี้ไปคลอยหลังที่คาวานะและก็ฮานาโอกะออกไปเรโอเนี่ยก็เดินเข้ามาหาร่างกายพวกนั้นพร้อมกับบอกขอโทษที่เข้ามายุ่งแต่ว่าเธอเนี่ยไม่ได้มีเวลามากแล้วตอนที่121ผู้หญิงคนนั้นนำร่างของกาดไปกองรวมกันก่อนเดินไปที่บริเวณไร่ฝิ่นพลางก็คิดว่าบนเกาะแห่งนี้ยังไม่เจอคนที่มีปฏิฐานจะแก้แค้นมากกว่าอุรุมะเลยเมื่อถึงไร่ฝิ่นเธอเนี่ยก็จ้องมองคุรุสึไม่วางตาพร้อมกับคิดว่าเบื้องหลังของกองปฏิวัติก็คือการใช้สารเสพติดเพื่อกองกำลังและเธอเนี่ยก็ขอบคุณที่คุรุสึก็ยังเป็นไอเวรระยำเหมือนเดิมทางฝั่งคาวานะและก็ฮานาโอกะก็เดินไปตามทางก่อนจะหยุดพักและก็ระหว่างนั้นฮานาโอกะก็บอกขอบคุณคาวานะที่ช่วยพยุงเธอและก็ขอโทษที่เป็นภาระคาวานะเนี่ยก็เลยยิ้มออกมาแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกถึงจะบอกไปแบบนั้นแต่เธอเนี่ยก็กังวลอยู่ไม่น้อยเพราะไม่รู้ว่าพวกนั้นจะเจอพวกเธอเมื่อไหร่ในตอนแรกเธอคิดจะหาที่ซ่อนให้กับฮานาโอกะแล้วตัวของเธอเนี่ยจะไปช่วยรุมะแต่มันคงไม่ง่ายขนาดนั้นเธอก็เลยล้มเลิกไปในตอนนั้นเสียงเหยียบใบไม้ก็ดังขึ้นเธอเนี่ยก็เลยหยิบไม้ขึ้นมาหวังใช้ป้องกันตัวในตอนที่เธอกำลังจะฟาดใส่แหล่งกำเนิดเสียงมาซึโมโตะก็โผล่มาใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยน้ำตาและก็แต่บอกขอบคุณแต่ว่าเธอเนี่ยก็ยังไม่วางใจและก็ถามเขาไปว่าทำไมเขาถึงมาทำอะไรที่นี่เขาเนี่ยก็เลยบอกว่าฉันเนี่ยกำลังหาทางหนีออกจากเกาะแห่งนี้นะซึ่งฉันก็รู้ว่าที่เก็บกระเป๋าสัมภาระอยู่ที่ไหนแต่ว่าก็ไม่กล้าไปคนเดียวก็เลยอยากจะพาพวกเธอไปด้วยอ่ะพอคาวานะได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าในกระเป๋าของเธอน่ะมีของที่พอจะช่วยรุมะได้อยู่ท่านก็ยังมีโทรศัพท์อยู่ด้วยและนั่นก็ทำให้เธอน่ะตอบตกลงและก็ให้เขานำทางไปเมื่อถึงเป้าหมายทั้ง3คนก็เข้าไปหยิบกระเป๋าของตัวเองคาวานะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาก่อนจะพบว่ามันไม่มีสัญญาเลยเธอเนี่ยก็เลยคิดจะหาทางใหม่โดยการไปค้นกระเป๋าของอุรุมะเพื่อดูว่ามีอะไรพอใช้ได้บ้างและระหว่างนั้นก็มีของบางอย่างหล่นออกมาตอนที่ 122 คาวานะหยิบของชิ้นนั้นขึ้นมาแล้วก็เห็นว่ามันคือมีดพกเก่าๆซึ่งเธอก็คิดว่ามันคงจะเป็นของสำคัญของอุรุมะก็เลยเลือกจะพกไว้หลังจากนั้นเธอก็บอกกับฮานาโอกะและก็มัตสึโมโตะให้ค้นของที่พอจะใช้ได้ซึ่งฮานาโอกะก็ช่วยเป็นอย่างดีแต่มัตสึโมโตะกลับยืนนิ่งอยู่แต่ที่เดิมพวกเธอก็เลยหันกลับไปมองเขาแล้วก็พบว่าเขาน่ะล็อกประตูไว้แล้วและเขาก็พูดขึ้นมาว่าตอนนี้แหละพอจบคำโมชิซุกิเนี่ยก็พุ่งเข้ามาจับตัวของคาวานะทันที ส่วนตัวของมาซึโมโตะก็เข้ามาจับตัวฮานาโอกะไว้ หลังจากนั้นก็พยายามจะขืนใจพวกเธอ แต่ว่าคาวานะก็ไม่ยอม เธอเนี่ยก็เลยใช้จังหวะที่โมชิซุกิเนี่ยกำลังถอดกางเกงออก กวาดมือที่ถือมีดใส่เขา และนั่นก็สร้างความเจ็บปวดให้เขาไม่น้อย จากนั้นเธอก็วิ่งไปช่วยฮานาโอกะ พวกเธอเนี่ยก็เลยออกจากห้องเก็บกระเป๋าสัมภาระ และก็วิ่งต่อไปเรื่อยๆ ระหว่างทางก็คุยกันว่าไว้ใจใครไม่ได้ และทางเดียวที่จะมีชีวิตรอดไปจากเกาะแห่งนี้ก็คือ จะต้องช่วยอุรุมะ โดยที่อีกด้านหนึ่งก็กำลังมีใครบางคนน่ะขึ้นมาที่เกาะอย่างเงียบเชียบ ตอนที่ 123 คาวานะและก็ฮานาโอกะยังคงเดินไปเรื่อยๆ แม้แสงนั้นแทบจะหมดไปแล้วก็ตาม ในตอนที่ทั้งสองคนเนี่ยกำลังถอดใจ เพราะไม่รู้ว่าต้องไปตามหาอุรุมะที่ไหน พวกเธอก็เห็นอันโดเนี่ยออกมาจากทางเข้าแห่งหนึ่ง ซึ่งร่างของเขาเนี่ยก็มีแต่เลือด และนั่นต้องเป็นเลือดของอุรุมะอย่างแน่นอน เขากำลังคุยกับคุรุสึผ่านบอกว่าเขาน่ะจะหยุดการประหารอุรุมะไว้ก่อน เพราะว่าเขาจะเป็นคนจัดการหมอนั่นเอง หลังจากที่อันโดน่ะเดินออกไป คาวานะและก็ฮานาโอกะน่ะก็เดินเข้าไปที่ประตูนั่นเพราะหวังว่าจะได้เจอกับอุรุมะและก็ช่วยเขาออกมาได้ ทางฝั่งของคุรุสึหลังจากได้รับคำสั่งก็คิดว่าอันโดน่ะกำลังสนุกอยู่ จากนั้นก็หยิบแขนที่แห้งเหี่ยวน่ะขึ้นมาดม ก่อนจะพูดขึ้นมาว่า ฉันเองก็รอที่จะสนุกไม่ไหวแล้วเหมือนกัน จบคำพูดเสียงเคาะประตูน่ะก็ดังขึ้นทำให้เขานั้นแปลกใจไม่น้อย หลังจากที่เข้าประตูมาคาวานะและก็ฮานาโอกะน่ะก็ตามหาอุรุมะไปทั่ว แต่ว่ากลับไม่เจออะไรเลย พวกเธอเนี่ยก็เลยคิดว่าอุรุมะน่าจะถูกขังอยู่ในถ้ำแต่ปัญหาไม่ได้มีแค่นั้น เพราะมันไม่มีหน้าต่างให้เข้าไป ซึ่งถ้าพวกเธอนั้นเข้าไปทางประตู แน่นอนว่าก็ต้องมีกุญแจ ที่สำคัญก็คืออุรุมะต้องถูกขังด้านในสุดของถ้ำอย่างแน่นอน เมื่อคิดมาถึงตรงนี้คาวานะเนี่ยก็ร้องไห้และก็ทรุดตัวลงกับพื้นฮานาโอกะเห็นอย่างนั้นก็ร้องไห้เหมือนกัน พวกเธอมองหน้ากันพร้อมกับบอกว่าเรื่องมันจบแล้ว ไม่นานนักก็มีเสียงของใครบางคนดังขึ้นมา พวกเธอเนี่ยก็เลยหันไปตามต้นเสียงพร้อมกับคิดว่าเจ้าของเสียงน่ะคือใครกัน ตอนที่ 124 คาวานะและก็ฮานาโอกะนั่งมองคนที่มาใหม่ด้วยความกลัว เพียงไม่นานคนที่มาใหม่ก็เรียกชื่อของคาวานะ และเสียงนั้นก็ทำให้เธอได้รู้ทันทีว่าคนที่มาใหม่ก็คือคิตามิ ซึ่งเมื่อมาถึงจุดที่พวกเธออยู่เขาเนี่ยก็ทิ้งตัวลงนอน พร้อมกับบ่นว่าเหนื่อย คาวานะเห็นแบบนั้นเนี่ยก็เลยถามเขาว่าทำไมถึงมาที่นี่ เขาเนี่ยก็เลยเล่าว่า พอเล่าจบเขาก็ถามถึงอุรุมะ คาวานะเนี่ยก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟัง เมื่อได้ฟังแบบนั้นเขาก็รู้ว่าอุรุมะน่าจะอยู่ในถ้ำ และเมื่อคิดได้แบบนั้นเขาก็หยิบเครื่องมือเจาะผนังออกมาพร้อมกับบอกว่าถ้ามันเป็นอย่างที่เธอคิดจริงแล้วก็แค่ทะลุเข้าไปก็พอ ว่าจบเขาเนี่ยก็เจาะกำแพงแล้วก็เดินเข้าไป ทั้ง3คนก็เข้าไปในถ้ำเพื่อตามหาอุรุมะ โดยที่มีแสงไฟจากโทรศัพท์ช่วยส่องทาง ไม่นานนักก็เจอกับอุรุมะที่ถูกแขวนอยู่พร้อมกับเลือด และก็บาดแผลเต็มตัวไปหมด คิตามิก็เลยรีบใช้คีมตัดโซ่ที่รั้งเขาอยู่ คาวานะมองดูร่างของเขาที่มีแต่บาดแผลด้วยความเป็นห่วง พร้อมกับพยายามเรียกให้เขาในฟื้นขึ้นมา และเพียงไม่นานเขาก็ได้สติและก็ลุกขึ้นมานั่ง คาวานะเนี่ยก็เลยเข้าไปกอดพร้อมกับบอกขอโทษที่มาช้า จากนั้นคิตามิเนี่ยก็เสนอให้ทุกคนออกจากเกาะแห่งนี้ เพราะแผลที่เขาได้รับมันแรงเกินไป พอจบคำอุรุมะเนี่ยก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็เดินออกไป แต่คิตามิก็จับไหล่เขาไว้พร้อมกับบอกว่า ฉันรู้ว่านายเนี่ยกำลังคิดอะไรอยู่ แต่ด้วยสภาพร่างกายแบบนี้ไม่ไหวหรอก ถึงจะเป็นอย่างนั้นอุรุมะก็จับมือเขาออกพร้อมกับบอกว่า ฉันจะไปตอนนี้ไม่ได้ เพราะว่าจะต้องฆ่าไอ้เวนันโดก่อน ตอนที่ 125 หลังจากที่คิตามินะปล่อยมืออุรุมะก็เดินไปที่ประตูโดยที่มีเขานะขอร้องบอกว่าไม่ให้เขาไปแล้วก็บอกเหตุผลว่าถ้าเขานะไปในสภาพแบบนี้แล้วก็จะต้องไม่รอดแน่ควรจะกลับไปตั้งหลักและก็รักษาตัวให้หายก่อนแต่ว่าอุรุมะกลับไม่ยอมตอบโต้คำพูดนั้นและก็เปิดประตูออกไปวินาทีนั้นก็ทำให้เธอได้รู้ว่าเขาน่ะคือชายไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ต้องฆ่าศัตรูของเขาให้ได้เมื่อได้รู้แบบนั้นเธอเนี่ยก็เลยไม่คิดจะห้ามและก็หยิบมีดพกเล่มเก่านั้นให้เขาซึ่งเขาเนี่ยก็หันหลังกลับมาและก็ขอบคุณก่อนเดินจากไปทางฝั่งอันโดที่อยู่ในห้องพักก็หยิบกล่องไม้กล่องหนึ่งขึ้นมาเมื่อเปิดออกมาเนี่ยก็เจอกับเลื่อยยนต์เครื่องหนึ่งที่เขาเนี่ยเคยใช้ฆ่าปู่แล้วก็น้องชายของอุรุมะแถมก็ยังมีเลือดติดอยู่ด้วยและเขาจะใช้มันจัดการกับอุรุมะด้วยเช่นกันระหว่างที่กำลังนึกสนุกอยู่ประตูห้องของเขาก็ถูกเปิดออกตามมาด้วยร่างที่มีแต่เลือดของอุรุมะทั้งสองคนเผชิญหน้ากันโดยที่มีเสียงของอันโดดังขึ้นมาว่ายินดีต้อนรับนะตอนที่126เขานะก็ยังคงมองไปยังทิศทางที่อุรุมะเดินจากไประหว่างนั้นฮานาโอกะนั้นก็ถามกับคิตามิว่าอุรุมะน่าจะเป็นอะไรไหมซึ่งเขานะก็บอกไปว่าหมอนั่นน่ะเป็นคนที่แข็งแกร่งมากดังนั้นควรจะเวลาน่ะไปห่วงเรื่องการออกจากเกาะนี้ดีกว่านะว่าแล้วก็หันไปถามกับคาวานะว่าเธอให้อะไรกับหมอนั่นไปทางฝั่งอุรุมะและก็อันโดนะก็ยังคงยืนนิ่งอยู่กับที่โดยที่อันโดนะเริ่มพูดจาดูถูกอุรุมะที่มีแค่มีดเล่มเดียวและก็ในตอนที่อุรุมะเห็นเลื่อยยนต์ที่อยู่ในมือของอันโดก็รู้ทันทีว่ามันคืออันเดียวกับที่ฆ่าปู่ของเขาซึ่งเหมือนอันโดจะรู้ว่าเขานะกำลังคิดอะไรอยู่หมอนั่นนะก็เลยบอกไปว่าฉันน่ะดูแลมันอย่างดีเป็นการรักษาน้ำใจยังไงล่ะซึ่งในตอนนั้นเขานะก็สังเกตเห็นว่ามีดที่อยู่ในมือของอุรุมะเนี่ยกำลังจะหล่นเขาเนี่ยก็เลยหัวเราะออกมาพร้อมกับบอกว่าคนที่ไม่มีแม้แต่เล็บจะทำอะไรได้ฮะว่าแต่แกน่ะเอามีดมาจากไหนฮะอุรุมะเนี่ยก็เลยบอกไปว่ามันน่ะคือของต่างหน้าที่ปู่ของฉันทิ้งไว้ให้พอได้ฟังอย่างนั้นอันโดเนี่ยก็เลยหัวเราะดังกว่าเดิมแล้วก็บอกว่า <laughs> แต่แกนั่นน่ะคิดอะไรอยู่ฮะถึงได้ทิ้งของอย่างนั้นไว้เป็นของต่างหน้าอุรุมะเห็นท่าทางแบบนั้นก็สุดจะทนแล้วก็ถามออกไปว่ามันน่าตลกตรงไหนว่าแล้วนะก็ตั้งท่าวิ่งเข้าไปใส่อันโดแต่เพียงแค่ก้าวเดียวเขานะก็ต้องกระอักเลือดออกมาอันโดเห็นอย่างนั้นนะก็เลยบอกว่าฉันน่ะเป็นคนที่โคตรจะชอบทำร้ายพวกที่อ่อนแอเลยว่ะซึ่งตอนนี้แกน่ะก็เป็นอย่างนั้นร่างกายของแกน่ะมีแต่บาดแผลแม้แต่แรงกำมีดก็ยังจะไม่มีเลยดังนั้นตอนนี้แหละก็คือเวลาล่าของฉันว่าแล้วเขาก็สตาร์ทเรือยนต์ขึ้นมาทันทีเสียงของเรือยนต์ก็คละเคล้าไปกับเสียงของอันโดที่บอกว่าจะฆ่าอุรุมะโดยเลือดที่มันเคยฆ่าปู่ของเขาตอนที่127อันโดเป็นคนที่ชอบการล่าสิ่งที่อ่อนแอที่สุดซึ่งร่างกายของอุรุมะในตอนนี้ก็ทำให้เขานมองว่าเป็นเหมือนกับกวางตัวหนึ่งเขามองอุรุมะพร้อมกับคิดว่าจะจัดการตรงไหนก่อนดีจะเป็นแขนซ้ายแขนขวากระชากลำไส้หรือว่าจะผ่าครึ่งตัวดีแต่สุดท้ายนั้นก็ตัดสินใจจะเริ่มจากหัวใจเหมือนกับที่เคยทำกับปู่ของอุรุมะโดยก่อนจะลงมือเขาก็ได้บอกกับอุรุมะว่าฝากบอกกับปู่ของแกที่อยู่ในโลกหน้าด้วยนะว่าฉันกับแกน่ะได้ลงสนามจริงกันแล้วพอพูดจบเขาก็วิ่งมาหาอุรุมะทันทีก่อนที่ภาพตรงหน้านั้นจะค่อยๆมืดลงเพราะตาขวาของเขานั้นมองไม่เห็นและก่อนจะรู้ตัวเนี่ยเขาก็ถูกอุรุมะจับกดลงพื้นพร้อมกับเลือดที่หลุดมือไประหว่างนั้นเขาก็รู้สึกตัวว่า มีมีดปักอยู่ที่ตาขวาของเขา แต่มันก็ไม่ใช่แค่นั้นเพราะว่าตอนนี้อิรุมะกำลังออกแรงกดมีดเพื่อจะให้มันลึกลงไปเรื่อยๆ และนั่นก็ทำให้เขาส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด โดยที่มีเสียงของอิรุมะดังขึ้นมาว่า แม้ฉันจะจับมีดไม่ได้ ที่สำคัญการปามีดน่ะปู่เป็นคนสอนฉันกับมือ เพราะฉะนั้นตอนนี้แกน่ะได้แพ้กับปู่ไปแล้ว และตอนนี้ก็ถึงเวลาตายของแก และเรื่องราวของเล่มที่ 11 ทั้งหมดก็จบลงโปรดติดตามเล่มต่อไปครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูน วันนี้ผมจะมาแจ้งข่าวดีกับเพื่อนๆทุกๆคนได้ฟังกันนะครับ ว่าตอนนี้ช่องอ้วนน้อยซอย 2 ของเรานะครับ ได้เปิดบ้านรับสมาชิกแล้วนะครับ แบบ 35 บาทต่อเดือน ซึ่งเพื่อนๆจะได้กลายเป็นอสูรจันทราข้างแรม ที่ต้องคอยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความโหด ความสยอง เพื่อจะกลายเป็นอสูรจันทราข้างขึ้นในอนาคต อีกทั้งก็ยังมีโมจิของตัวละครแสบๆเนี่ยไว้ใช้งานด้วยถ้าหากใครที่อยากสัมผัสรสชาติของความโหดแบบจัดเต็ม ไม่มีการตัดเซ็นเซอร์ ไม่มีการเบลออะไรทั้งนั้นรีบๆเข้ามาสมัครเพื่อจะเป็นครอบครัวกับพวกเรานะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมจะได้มีค่ากาแฟ ที่จะได้มีแรงโดฟ และก็ทำผลงานให้กับเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกัน ยังไงก็ขอบคุณที่ support กันมาตลอดด้วยนะครับ ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะ ตอนนี้อ้วนน้อยซอย 2 กลับมาแล้วนะครับ เป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกๆ โหดสยองขวัญ ดิบ เถื่อน และไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อน เพราะการ return กลับมาในครั้งนี้ มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิม และไม่ใช่มังงะภาพขาวดำ มันคือมังงะภาพสี ที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่ เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้นได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้น ถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง